สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่านนะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของแม่นๆฮะ อี พี นี้เราจะอยู่กับสองตัวท้ายบนสำหรับโค้งสุดท้ายนะครับสูตรสี่หางนะครับยังไม่ได้ลงนะครับลงไปบ้างแล้วป่าปลายนะฮะแต่ว่าอ่ายังไม่ลงในชุดฟันธงนะครับงวดนี้ก็จะลงให้ในชุดฟันธงก่อนที่หวยจะออกโค้งสุดท้ายนะครับอ่ะเราไปดูในงวดที่แล้วหวยออกห้าเก้าสี่นะครับ หวยที่เดินนะก็ยังเดินเก้าสี่อยู่นะ สมาชิกนะยังเข้าอยู่นะครับ อ่า เข้าอีกหนึ่งงวดนะครับ เก้าสี่ หวยชุดนี้ไม่ต้องกลับนะมันปักหลักเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มองหาสี่ตัวตรงเอ้ยสอง สองตัวท้ายบนนะสองตัวตรงๆไม่ต้องกลับเนี่ยสมาชิกสามารถมองหาสูตรนี้ได้เลยนะฮะ คำนวณกันนะครับหางก็ไม่ยากนะฮะไม่เยอะนะครับไม่ใช่ไม่ยากไม่เยอะนะครับสี่หางกันนั่นเองแล้วก็ไม่ต้องกลับด้วยนะครับใครที่มีหลักร้อยสามารถใช้หลักร้อยแซมเข้าไปได้เลยคัดชุดเป็นสามตัวตรงได้นะครับสำหรับใครที่ตามสูตรนี้สำหรับสมาชิกที่ตามสูตรนี้อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปคำนวณสูตรกันนะครับ สูตรนี้เราจะใช้สองสูตรนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่สูตรแรกก่อนนะฮะสูตรแรกเนี่ยเราจะใช้หลักหน่วยนะครับบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกได้บวกด้วยหลักหน่วยสองตัวท้ายนะครับบวกด้วยเลขคงที่หนึ่งนะฮะอันนี้เป็นตัวที่สองนะเพิ่มสองแต้มตัวที่สองเพิ่มหนึ่ง เพิ่มแต้มนะครับเพิ่มแต้มคือเพิ่มหนึ่งแต้ม ขออภัยสมาชิกด้วยเสียงเสียงแอดยังไม่กลับมา <laughs> บวกหนึ่งสี่ บวกแปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะครับเท่ากับเก้านะครับ สูตรที่หนึ่งเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับเก้าก็คือศูนย์นะฮะในงวดวันที่สิบหก ทับแปดทับหก ห้านะครับสูตรที่หนึ่งได้เก้าศูนย์นะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปสูตรที่สองนะฮะ สูตรที่สองอาจจะเยอะนิดนึงนะฮะเราจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักหมื่นหนึ่งครั้งสองครั้งนะฮะบวกด้วยหลักร้อยหมุนท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะฮะ ตัวที่สองให้บวกสองนะไม่ใช่เลขคงที่นะนะฮะใครที่มองไม่เห็นนะครับฟังเสียงแอดด้วยนะครับอย่ากดกอคลิปนะฮะเพราะว่าถ้าคุณกดกอคลิปแล้วคุณไปบวกแล้วคุณจะบอกว่าเฮ้ยแอดทำไมไม่แอดไม่บวกสอง <laughs> อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นแค่เป็นตัวที่สองบวกสองนะฮะ สี่บวกสามสองครั้งนะฮะ บวกด้วยสี่นะฮะก็จะเป็น เจ็ด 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 สิบสี่นะฮะก็จะได้สี่ ตัวแรกได้สี่นะเอาสี่บวกสองนะก็จะได้หก จะได้สี่กับหกในงวดนี้นะครับสำหรับสูตรที่สอง อ่านะฮะก็จะได้สี่กับหก อ่ะนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรารวมชุดกันนะครับเดี๋ยวเรารวมชุดกัน ก็จะเป็น เก้าสี่ เก้าหก ศูนย์สี่ศูนย์หก อ่ะ ตั้งแต่ที่แอดทำสูตรมาสูตรนี้ไม่เหมือนใครจริงๆนะครับแม้กระทั่งงวดนี้ก็ยังไม่เหมือนใคร <laughs> มาเป็นศูนย์สี่ ศูนย์หกนะฮะเก้าสี่ เก้าหกในสองตัวท้ายบนนะครับสมาชิกที่มองหาสูตรนี้อยู่ อ่ะก็ลงให้แล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับใครที่นะชอบสูตรนี้นะครับแต่ตัวแอดเองนะตัวแอดเองก็ อืมก็ถือเป็นชุดรองได้แต่ว่าคงไม่ใช่ชุดหลักนะครับแต่ว่าถ้าสมาชิกติดตามสูตรนี้นะครับ ก็จะอาจจะเป็นชุดหลักสำหรับเขานะครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละคนว่าจะใช้ สูตรนี้หรือว่าใช้สูตรอื่นนะฮะ สูตรที่ลงในช่องมันมีหลายสูตรทุกคนสามารถเลือกคัดสูตรได้แต่ว่าแนวทางนะครับแอดอยากจะแนะนำอย่างนี้ว่าเวลาที่เราเลือกสูตรเนี่ยควรจะเลือกสัก หนึ่งถึงสอง สูตรนะสูตรล่างสูตรล่างอ่าเราจะมองตัววิ่งหนึ่งสูตรแล้วก็สองตัวท้ายหนึ่งสูตรนะครับแล้วก็ตามสองสูตรเนี้ยไปเรื่อยๆเราไม่ต้องไปสนใจสูตรอื่นนะครับ เพราะว่าสูตรมันอาจจะมีเข้ามีออกนะฮะถ้ามันเข้าถ้าเราตามไปเรื่อยๆเนี่ยมันต้องมีมีวันของเราถูกต้องไหมนะครับ เพราะว่าแอดไม่สามารถจะการันตีว่าสูตรทุกสูตรมันจะเข้าได้ทุกทุกสูตรถูกต้องไหมนะครับถ้าเราตามสูตรไปอ่ะมันจะมีวันของเราอย่างแน่นอนนะฮะ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเจอกันใหม่ อี พี หน้านะฮะสำหรับ อี พี หน้านะฮะจะเป็นหวยสามตัวตรงนะฮะสองตัวตรงแล้วก็ จะมา confirm วิ่งอีกสัก หนึ่งถึงสอง สูตรก่อนที่หวยจะออกนะครับ